สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad SE หน้าจอ 10 นิ้ว แท็บเล็ตราคาสุดคุ้มกับงบ rate 4,000 กว่าบาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์การซื้อสำหรับเจ้าตัว Redmi Pad SE 10 นิ้ว หรือว่า Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว หรือว่า Redmi Pad Pro หรือว่า Xiaomi Pad 6 ใต้คลิปนี้ให้ผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai พีก็ซื้อมาจากครับผมลิงก์กับผมด้านล่างในการสั่งซื้อผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้เจ้าตัว Redmi Pad SE ตัวนี้สับพีแล้วผมถือว่าคุ้มมากรุ่น base model ผมตัวนี้แรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับความจุคือ 128 กิกครับผมอีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Honor Pad X8a ถ้ามองหาตัวที่มีความใกล้เคียงกันเจ้าตัว Honor ครับผม Pad X8a ถือว่าคุ้มจริง พี่จะขอแนบลิงก์เจ้าตัว Honor Pad X8a ใต้คลิปให้เช่นกัน Honor ROM จะมีความเสถียรมากครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นไงบ้าง หลังจากที่พี่ใช้งานมาตั้งแต่เปิดขาย Thai ครับ คือบอกเลยว่าตัวนี้พี่ใช้งานมาอย่างยาวนานมาก วันนี้จะมาสรุปก่อนในปีนี้ผม24ว่ามันน่าซื้ออย่างไรครับนั่นคือเรื่องของความจุของตัวเครื่องผมตัวนี้ให้มาถือว่าเยอะแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับตัวแรมถือว่าเพียงพอรอม128 กิกก็ถือว่าเพียงพอกับ CPU ตัวนี้ให้มาคือดีจริง Snapdragon 680 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ซึ่งเล่นเกม RoV 60 เฟรมในการปรับสูงสุด ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมถือจริงครับ Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุดสบายหายห่วง PUBG Mobile ปรับเป็น HD ถือว่าลื่นผมตัวนี้ Genshin Impact พี่ปรับเป็นต่ำๆค่า default ถือว่าในการจัดการความร้อน ตัวนี้ถือว่าจัดการความร้อนดีมาก เล่นเกมถือว่าหายห่วงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาไม่อวยครับ คือมันใช้งานดีจริง ตัวนี้สเปคให้มาคือสุดจริงครับ แบตสับพีถือว่าอึดมาก แบต 8,000 นะผมตัวนี้มิลลิแอมกับตัวชาร์จให้มา 10 วัตต์ ก็ถือว่าเพียงพอ แต่พีอัปเดตล่าสุดมันขึ้น fast charge ให้พีแล้ว น่าจะเกิน 10 วัตต์ครับ คือให้มาเกินคาดมากครับผมตัวนี้ ซึ่งอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS นะผมตัวนี้เป็น Android 4 โคตรเจ๋งนะครับ Wi-Fi ก็ Support 4 Wi-Fi 5 ในการ Support ผม Bluetooth เวอร์ชัน5 ผม Bluetooth สามารถแบ่งหน้าจอ และก็สามารถโคลนแอปพลิเคชันได้เกือบทุกแอปครับ โคตรสุด บอกเลยว่าสุดจริงครับ แบตถือว่าอึด 1 วันเพียงพอในการใช้งานผมเรื่องแบตนะครับ แบต 8,000 ตัวนี้ หน้าจอให้มาคือหน้าจอขนาด10นิ้วผมตัวนี้ refresh ในการ touch คือปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 ซึ่งพีปรับเป็นตัวนี้ 90 เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมนี่ครับ มันปรับได้ 2 แบบนะครับ เอาตรงนะคือดีมาก แล้วหน้าจอผมสู้แสงคือเจ๋งจริงแต่ผมดีไซน์ที่พี่ชอบมากคือดีไซน์ครับ ดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ หน้าจอให้มา Full HD Plus ดีไซน์ผมตัวนี้อัตราส่วนของตัวเครื่องสับพีรู้สึกว่าดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบลำโพงให้เป็นลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos มีรูฟัง 3.5 พอร์ต Type C กล้องหลัง 8 ล้านครับ ตัวนี้ลำโพงแบบโคตรแจ่มอ่ะนี่ครับผม Dolby Atmos ในการปรับ Equalizer ถึง 9 รูปแบบด้วย ซึ่งบอกเลยว่าดีกรีของเจ้าตัว Redmi Pad SE หน้า 11 นิ้วตัวนี้ สเปคคือดีมาก อีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Honor นะผม Pad x8a ที่พีใช้งานอยู่ ตัวนั้นก็ถือว่าดีมากครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าตัว Honor ผม X นี่ครับพีใช้งานอยู่เห็นไหมว่านี่ครับ ซึ่งเอาตรงนะทั้ง 2 ตัวมันมีความแบบใช้งานดีทั้งคู่ งั้นบอกว่าเลือกตัวไหนก็คุ้มครับ ตรงๆเลยว่าทั้ง 2 ตัวสับพีรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับนี่ครับผม ซึ่งเอาตรงนะพีใช้งานมาลำโพงเสียงดีทั้ง 2 ตัวครับ มาดูว่าลำโพงเสียงมันจะเป็นไงบ้าง คุยนักคุยหนา <laughs> มาดูว่าผมว่าลำโพงเป็นไงให้ดูลำโพงครับ ดูแล้วลำโพงคืออึ้งครับ
Even when you feel slow, you can still go.
ลำโพงคืออึ้งครับ ลำโพงเสียงดี มาก
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every
ลำโพงเสียงโคตรดีครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาคือจัดเต็มมากครับ พี่รู้สึกว่าลำโพงเสียงดีมาก สุดยอดจริงครับ และผมลำโพงดี แล้วก็ผมตัวนี้ให้มาหน้าจอครับผมสู้แสงคือเจ๋งจริงครับ ซึ่งพีเปิดในการ support ผมตัวนี้นะครับผมเปิดดู Netflix เปิดดูใน YouTube สีสันของหน้าจอแสดงผลออกมา ถือว่าสีสันมันมีความสวยงามมากครับขนาดพีผมทำการใช้งานจริงๆจังนะ ถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้มีใบรองรับแสงสีฟ้าต่ำด้วยมืออาชีพด้วยทำให้อ่านอีบุ๊กมันง่ายมากครับ นะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะครับด้านข้าง อีกข้างหนึ่งได้ ซ้ายขวาครับ แล้วก็สามารถใช้หน้าต่างย่อผมขยายได้เนี่ย จะเจ๋งไปไหนครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงผมแล้วก็บางครั้งของอาจจะหมด อาจจะมีความจุ 256 หรือว่าแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกก็ถือว่าคุ้มครับผมนี่ครับสุดจริงอะครับผมตัวกล้องผมพี่ให้ดูกันว่ากล้องมันเป็นไงบ้างกล้องที่พี่ไปใช้งานมาผมกล้องหลังเนี่ย8ล้าน skin tone ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับเป็นเที่กล้องหลังสัพพีนะถือว่าให้มาเกินกับค่าตัวมากครับกล้องหลังฟังก์ชันครบกล้องหน้าก็ถือว่าเจ๋งจริงครับซึ่งพีใช้งานมากล้องหลังนี่ครับให้ดูเลยว่า8ล้านไม่ได้ไก่กานะครับพี่อ่ะพี่เขาไม่ได้ไก่กานะครับเนี่ยบอกเลยสุดมากครับ ดูครับสีสันของภาพมันมีความตรงนะครับผมตัวนี้อาจจะมีการปรับ AI โดยการให้มันเป็นสีขาวแต่ตรงๆเลยสีนี้จะเป็นออกเหลืองๆนิดนึงนะครับผมแต่ภาพจะออกเป็นขาวๆแต่บอกเลยว่าพี่รู้สึก skin tone เนี่ยคือพี่ชอบครับคือมันเป็นสีขาวแหละแต่วัตถุของพีมันอาจจะเหลืองครับผมแต่ AI ช่วยในการปรับถือว่าอันนี้ทำมาดีครับผมอาจจะมี AI ก็แล้วแต่ ROM ของ Honor น่ะตัว Magic อ่ะ ก็ถือว่าดีแต่ Honor ก็ถือว่าทำ AI ดีแต่ตัวนี้ผมเจ้าตัว Redmi Pad น่ะมันอัปเดตล่าสุดเลยมันจะมี AI ในการช่วยในการ support ก็ถือว่าดีผมตัวนี้นะพีใช้งานมานะผมลำโพงดีหน้าจอสวยเสียงดี touch ถือว่าดีมากดู touch ครับ นี่ครับ touch คือมันใช้งานง่าย Netflix กับผมตัวนี้ซึ่งหลายคนถามมาเยอะจริงว่าอัปเดตเป็น L1 ไหมซึ่ง support เป็น L1 โอ้สุดจริงนะ คือให้มาดีมากๆครับน้ำหนักตัวเครื่องสับพีก็ถือว่าเบานะตัวนี้478มีครับผมกรัมกับความบางเนี่ยบางมาก 7.36 นะครับผมตัวนี้มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นมือแท็บเล็ตที่ใช้งานง่ายนะผม สับใครถามมาเยอะจริงว่าแท็บเล็ตตัวนี้มันมีซิมไหมซึ่งไม่มีซิมนะครับแต่พีก็ใช้มือถือราคา rate มา 2,000 3,000 เจ้าตัว Infinix นะครับผม Hot เจ้าของ Infinix ครับผมตัว Smart 9 หรือว่าเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ที่ราคา rate 2,000 หรือว่า Honor X6B อย่างเงี้ยหรือว่า Poco C75 ที่พีทำการแบบแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้ที่พีมาปอนสปอร์ตให้กับตัวนี้บอกเลยว่าสเปคทุกอย่างที่พีมารีวิวตัวนี้ใช้งานมาเป็นข้อดีที่พีอยาก present เลยว่ามันคุ้มมาก คือแบบมันใช้ดีมากอะผมแล้วมันเป็น Android เวอร์ชันเต็มนะมันแบ่งหน้าจอแล้วก็มันโคลนแอปได้แล้วมันก็สามารถย่อขยายหน้าต่างได้ผมตัวนี้นะซึ่งเอาตรงนะคือ work มากพี่ชอบนี่ครับ นี่เห็นไหมว่ามีความ smooth ครับ ซึ่ง UI มันตอบสนองมัน work อะมัน work ครับมันจะมีความลื่นไหลของหน้าจอมากครับผม พีก็มาให้ดูประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ